อืม <laughs> Developer Create <laughs> กุ้งไอ้ยกุ้งอะไรเรากุ้งไหมล่ะกล่องสุ่มกุ้งเอ้ยกล่องสุ่มอ่า Developer Toilet Tower Defense นี่อัปเดตมากี่โมงเนี่ยโอ้โหเก้าโมงเช้าครับเออคือผมเพิ่งตื่นนะผมอ่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> เพิ่งตื่นอีกแล้วอ่ะเล่าให้ฟังอีกหน่อยแล้วกันคือผมทำห้องอยู่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มจะโอเคขึ้นเดี๋ยวผมทำคลิปมาให้ดูเนาะว่าห้องเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะท่านผู้ชมใครที่มีคำถามนะฮะถามเข้ามาในคลิปนี้ได้เลยนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปต่อไปคลิปหน้านะอย่างเช่นแบบเออผมใช้คอมอะไรบ้างราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยถามเข้ามาได้นะแต่ว่าตอนนี้ <laughs> Developer Create ไม่เข้าก็ไม่ได้ไม่เข้าก็ไม่ได้คือเมื่อเมื่อเมื่อคืนเนี่ยผมเห็นแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ไหวจริงนะฮะเพราะว่ามันเพลียมากมันเพลียสุดๆเพลียหยุดไม่อยู่อยู่ไม่หยุดจะหยุดใครอ่าก็ประมาณนั้นก็เลยเออหลับเลย <laughs> หลับเลยสักตื่นมา Developer Create เค มาแล้วครับโอ้ Jesus โอ้โหไม่ใช่แค่ Developer นะฮะมี Sigma Deal Sigma Dealman วี ไอ พี Create Create ของ วี ไอ พี โอ้โหต้องเติมแน่นอนงานนี้ Deal Support Create เออเป็น Support ของ Deal เป็น Deal Support ใช่ไหมเป็นสว่านสาย Support Deal Forest เป็นฮะเป็น <laughs> เป็นเอ่อสว่านป่าไม้ Forest ที่ป่าไม้ใช่ไหมโอ้ my god อะไรวะเนี่ยนั่นไง วี ไอ พี อืม วี ไอ พี Create Create เจมอีกแล้วน้องเอ้ยโอ้โหทาราติกคุณทาราติก <laughs> งานนี้นะครับไม่น่าจะได้นะฮะเพราะ <laughs> gem แสน gem เนี่ยไม่อยากจะเสียโอ้โหของขายเพียบจริง <laughs> ของขายเพียบมากคือ gem เนี่ยก็ไม่อยากจะเสียแล้วแหละเพราะว่าอืมครั้งก่อนเนี่ยแสน gem และหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะหนึ่งเปอร์เซ็นต์แสน gem ตัวนี้น่าจะใช้สักล้าน gem ซึ่งผมมีไม่พอครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อในตลาดดีกว่าอ่ะผมคิดว่าแบบนั้นน่าจะไม่ยากนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวที่เป็น Robux ก็คือตัวนี้ซิกมาใช่ไหมเหมือนเป็นเจ้าดิวแมนตัวนี้เลยฮะเจ้าลากดิวแมนอ้าวหายไปแล้วครับอันนี้คือกล่องอือฮึโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่งเอ่อเจ้าดิวเนี่ยโอ้มีคนเปิดด้วยแฮะอ่ะมาลุ้นดวบเขาหน่อยสิ นั่นเลยครับบูดไปเลยขอโทษนะที่เรามายืนใกล้ๆแกอือหือนี่ครับ Telanthric หมุนหมุนติ้วเลยครับหมุนติ้วโอ้โหเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ตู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 อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในดิวดูซิว่าจะมีอะไรมา โอ้ my god you are not deal unit อย่าใช้ deal unit นะครับไม่งั้นผมจะโกรธมากอะไรอย่างงี้หรอตายแล้วขอโทษโอ้นี่คือ Deal Forest อ๋อมันเป็นด่านนะผู้ชมโอ้ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเกม game mode โอ้มีห้าสิบด่านเลยโอ้นี่คือ hard ใช่ไหมโอเคกล่องสีเขียวนี่คือกล่องอะไรฮะน่าจะเป็นกล่องแบบกล่องเฉพาะของมันใช่ไหมอ่ะจำจำไว้ก่อนนะกล่องสีเขียว <laughs> กัมมันตรังสี กล่องกัมมันตรังสี ส่วนตรงนี้ครับมีบวก unit มาอีกยี่สิบอะไรเนี่ยอ๋อมีบวกขั้นมาอีกยี่สิบหรอจริงปะเนี่ยอ่าแป๊บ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 บวกขั้นมายี่สิบผมว่าของจริงฮะเพราะว่าข้างบนเนี่ยเริ่มเขียนมาให้ได้ก็เรียกว่าสามารถหาได้แล้วนี่ไงจริงด้วยครับโอ้โห King Deal Man อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะเดี๋ยวต้องฟาร์มก่อนตรงนี้โอ้โหขนาดแบบตัวเติมตัวเก่าเดี๋ยวผมยังดูไม่หมดเลยนะดูไม่ทันจริงช่วงนี้แบบงานเพียบเพียบมากเพียบสุดๆนี่คือตัวใหม่เจ้าชีฟอ๋อนี่คือตัวตัวตัวเจ้าชีฟใช่ไหมโอเคอือหืออือหืออ่ะไปดูในตลาดดีกว่าวันนี้วันดีปีใหม่ต้องฟ้าแจ่มใสขอดูของในตลาดหน่อยนะครับมีอะไรหรือเปล่าผมขอซื้อของหน่อยมีกล่องแล้วก็มีกล่อง วี ไอ พี ฮะ วี ไอ พี โอ้ วี ไอ พี นี่มีคือคือมีสองตัวใช่ไหมอ่ะฮะส่วนกล่องดิวอันนี้มีอยู่เอ่อสามตัวฮะโอเคมี godly อยู่ในนี้ด้วยแล้วก็โอเคมีทั้งหมดสามกล่องใหม่นะซึ่งนี่หาได้ไอ้นี้ซื้อ ห้าพัน เอ่อห้าร้อยกล่องส่วนตัวนี้คือ วี ไอ พี อ่าเราต้องเติมแล้วเนี่ย <laughs> ต้องเติมอีกแล้วเหรอโอ้โอคุณอีวานเดี๋ยวนะคุณอีวานราคาแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ลายเซ็นด้วยเอาเลย <laughs> อ้าวอย่าพึ่งครับลายลายเซ็นเอามาก่อนมีตัวใหม่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หกตัวครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะส่วนเจ้า godly นี่ก็น่าจะมีนะฮะมีอยู่สองตัวโอ้โหมาแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับโอ้เป็นสาย boost ด้วยท่านผู้ชม boost ดิวแมนฮะโอ้โหโอ้เป็น boost เฉพาะสายฮะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะแล้วก็มีอยู่สองตัวนะตัวใหม่ซึ่งตัวที่สามเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยโอ้เดี๋ยวค่อยไล่กันไปฮะมิสติกหนึ่งตัวครับ <laughs> เจ้าชีสดิวแมนมีหนึ่งตัวตัวนี้หนึ่งตัวฮะใช่ไหมแล้วก็มีแค่นี้ครับมีแค่นี้ประมาณเอ่ออันนี้หกอันนี้สอง สาม สี่ สิบตัวครับรอบนี้อ่ะโอเคประมาณนี้นะฮะอืมผมดูจากราคาในตลาดแล้วเนี่ยมันโอ้โห <laughs> ทำไมราคามันแบบเท่านี้เองอ่ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวผมเปิดสักสิบกล่องดีกว่าไม่งั้นเนี่ยเจ๊งแน่ <laughs> ผมมั่นใจเลยว่าเจ๊งแน่ครับถ้าคุณ Telanthric ไม่มาเนี่ยเจ๊งสุดๆสิบกล่องพออือหือฮะมันเจมก็เยอะเนี่ยทำไมกล่องคุณ Telanthric มันถึงแพงเนี่ย <laughs> กล่องแรกก่อนเลยฮะมา โอเคครับภู <laughs> ภูฮาร์ ฮาร์ภูฮาร์คุณภู print shop อือเป็นร้านปรินเตอร์หรือเปล่ามาเลยครับกล่องที่สองข้างบนดีกว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างฮะ อืม พี่ปาไปไหนเนี่ย <laughs> ผมต้องการข้างบนอืมภูอีกแล้วมาเถอะคุณอีวานนั่นไงวานโอ้มาเถอะ เถอะนะคนดีของพี่โอ้มาแล้วครับคุณอีวานครับขอบคุณมากครับ <laughs> แค่นี้ก็พอใจห้ากล่องสุดท้ายไปไม่ต้องการอะไรแล้ว ได้ทุกตัวที่ต้องการที่ต้องครบเรียบร้อยครับโอ้โหคุณอีวานมาตัวเดียวนะ <laughs> ไม่ไม่ใช่เออใช่ใช่ใช่คุณอีวานถือว่าดวงดีอยู่นะอ่ะไม่แย่ฮะคุณอีวานมาเลยครับเดี๋ยวมีด่านใหม่ที่เป็นดิวแมนนะเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูคุณอีวานก่อนครับ <laughs> คุณอีวานเป็นนักสร้างเออเขาเรียกว่าเป็นนักสร้างป้อมขึ้นมาด้วยนะเป็นเอ่อ barrier นะฮะและก็อีกคนนึงนะครับคุณภูอ่าคุณภูมาเลยครับสเก็ตบอร์ดพี่สวยมากอ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันนะฮะว่าเจ้าคุณอีวานแล้วก็ของคุณภูเนี่ยเออเขาจะเป็นยังไงบ้างนะฮะซึ่ง stat คร่าวๆเนี่ยคุณภูเป็นปกตินะไม่มีอะไรแปลกใหม่เนาะแต่ว่าระยะเนี่ยยี่สิบไปสามสิบนะ cooldown หนึ่งวิแล้วก็ damage เนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยไป สองหมื่นห้าพัน นะฮะโอเคประมาณนี้ส่วนของคุณอีวานเนี่ยเป็นเอ่อเป็น แอล อี นะฮะแล้วก็เป็น barrier ไปด้วยนะฮะ damage เนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะฮะไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ระยะสิบห้าไปสามสิบห้าฮะ cooldown ศูนย์จุดห้า วิไป ศูนย์จุดสอง วินะ ดี พี เอส สูงสุดเนี่ย เจ็ดหมื่น เลยเหรอ <laughs> คุณอีวานอ่ะ Developer ต้องขี้โกงไว้ก่อนนี่อยากรู้จริงๆคุณ Telanthric จะเป็นไงเนี่ยอ่ะลุยเลยแล้วกันเหมือนเดิมครับพามพาราไดส์นะฮะ let's go ฮะ
ร้าน Bew PaKorn เนี่ยมีครบหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense Skibidi หรือ Anime Defender นะฮะแถมยังมี Blox Fruits อีกนะฮะแถมยังมีตัวใหม่ๆเข้ามาที่แบบรวดเร็วแล้วแถมราคายังโคตรถูก <laughs> เนี่ยผมได้ตัวนี้เลยเนี่ยโอ้โหราคามันแค่นี้เหรอว้าราคาแบบนี้เอาไปขายใครวะเนี่ยใครจะได้กำไรอะพี่ชายโอ้ เพียงแค่ท่านผู้ชมนะฮะกดเข้าไปในลิงก์ข้างล่างของผมนะฮะในร้าน Bew PaKorn และก็สมัคร ไอ ดี ตรงนี้ได้เลยนะฮะกรอกข้อมูลง่ายๆแล้วก็เข้าไป login ในร้าน Bew PaKorn และหาตัวละครซื้อได้เลยและผมรับประกันความปลอดภัยถึงหนึ่งล้าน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 เปอร์เซ็นต์นะฮะ
โอเคมาเรียบร้อยฮะแน่นอนว่าคุณ <laughs> คุณอีวานเนี่ยต้อง nightmare อยู่แล้วอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวโชว์ต้นเกมนะฮะเดี๋ยวเราวางเจ้าตัวนี้ไปก่อนละกันเป็น Dark Prince นะตัวนี้ไม่เคยใช้แต่ว่ารู้สึกว่าจะดีกว่าตัวสีขาวนะเพราะว่าผลิตเงินเนี่ยสามสิบวิเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะถือว่าดีกว่านะฮะช่วงต้นเกมเนี่ยคุณอีวานเนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้นะแต่ว่าคุณภูเล่นได้ครับสามร้อยบาทนะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าถึงสามร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราตั้งซักตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีตัวเล็กตัวน้อยมาเนี่ยจะได้แบบช่วยกันจัดการก่อนแล้วกันอ่ะตัวเล็กเริ่มมาเลยฮะคุณภูครับมาเลยดีกว่าตังพอหรือยังแปดวิแปดวิหนึ่งวิ มาคุณภู <laughs> นั่นแหละครับสเก็ตบอร์ดครับไม่มีอาวุธครับพี่แกเล่นสเก็ตบอร์ดเพิ่งเสร็จ เอาสเก็ตบอร์ดไปแล้วกัน บอกเลยบอก <laughs> แล้วใช้ด้ามด้ามสเก็ตบอร์ดด้วยนะอันนี้ใครเคยเล่นนี่บอกเลยว่ามีช้ำ <laughs> มีช้ำเลือดจะแบบแสบดากมากบอกเลยอย่าไปหาโดนอย่าไปหาเล่นแบบเล่นก็ถ้าใครเล่นก็ระวังด้วยนะผมโดนไปรอบหนึ่งในช้ำเป็นเดือนอะ damage นะฮะหนึ่งพันห้าร้อยระยะยี่สิบถือว่าตีแรงมากนะตัวนี้ทีเดียวตายนะฮะแล้วก็หนึ่งวิตีรอบหนึ่งถือว่าเคลียร์ต้นเกมได้อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าก็โอเคเอ่อไม่ได้แย่นะฮะอืม <laughs> พี่อย่าทำอย่างนี้ตอนผมพูดได้ไหมโอ้เดี๋ยวเราเอาพี่ใหญ่มาทำเงินก่อนดีกว่าอืมมาเลยครับตัวเล็กตัวน้อยตัวเก่าเอาขายออกไปนะฮะนะ limit สองตัวเดี๋ยวนะโอ้โดน nerf ครับ โดน nerf แล้วครับโอ้พี่ตัวใหญ่ไม่นะอ่าอ่าอ่าโอเคปกติปกติรอบก่อนผลิตได้เป็นล้าน <laughs> โอเค ยอมกันได้โดน nerf แล้วโอเคแป๊บนึงผมย้ายก่อนเดี๋ยวเออพี่แกแย่งบท <laughs> แย่งบทคุณอีวานผมตั้งพี่แกไว้สักตรงนี้ก็ได้นะอืมเพราะว่าพี่แกก็ตีแรงมากเลยนะ <laughs> เป็นตัวขี้โกงตัวหนึ่งเลยฮะอ่ะแต่ว่าตังเริ่มมาเลยฮะคุณอีวานมาเลยครับโอ้โห วง เอ อี ฮะอืมอย่างที่บอกไปโอ้ Robux ตูม <laughs> แจก Robux คุณอีวานบอกมีตังเยอะมากเอาไปเลยครับ Robux Robux โอ้โหพลัง Robux โอ้ โอ้โหพลัง Robux ครับโอ้โหไม่ได้ผลิตอันเดียว <laughs> เป็นหมวก Robux ท่านผู้ชมโอ้โห เรียกได้ว่าอวดมากๆเรียกได้ว่ามีของแพงก็ต้องอวด <laughs> ปา Robux ทิ้งไปเลยครับนี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยโอ้โห โถซัวบอกโอ้โหผมรวยไม่ไหวแล้วผมรวยไม่ไหว ตายครับ <laughs> พลัง Robux โอ้โหแล้วพลังเขาโค้งด้วยนะแล้วเมื่อกี้โดนเข้าไป slow ด้วยนะสำหรับเจ้า Robux หมวกนะฮะอ๋อรู้สึกว่าเขาเป็น เอ อี ด้วยดิใช่ไหมคนที่เข้ามาในวงก็จะโดนหมดเลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยสิอ่ะไอ้นี่ตัวเดียวนะฮะท่านผู้ชมยังดูไม่ชัดนะโอ้โหพี่ <laughs> damage โอ้นี่นี่โดนโดนหลายตัวอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมแต่ว่าดูยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่าอ่าตัวใหญ่ทั้งสามตัวท่านผู้ชมโดนหมดไหมโดนหมดฮะท่านผู้ชมโอเคโอ้โหเป็น เอ อี แบบว่าทั้งวงเลยฮะ <laughs> แจก Robux แบบทั่วถึงเรียกได้ว่าแจกข้างหน้าข้างหลังข้างหลังก็โดนข้างหน้าก็โดน <laughs> โดนหมดฮะแล้วการโจมตีเขาเนี่ยคือ ศูนย์จุดห้า วินะตีไว damage ห้าร้อยห้าสิบระยะสิบห้านะฮะอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปดู <laughs> อีวานหลับฮะก่อนที่จะดูอีวานนะฮะเดี๋ยวเราดูคนนี้ก่อนละกันคุณภูฮะว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมขั้นต่อไปนะฮะบวก damage มา สองพัน แล้วบวกระยะไปนิดนึงเนาะสี่ร้อย up เชิบ มีเปลี่ยนสเก็ตบอร์ดครับ <laughs> สเก็ตบอร์ดดีขึ้นขั้นต่อไปนะฮะบวกมาอีก สี่พัน นะฮะบวกระยะมาสามนะแปดร้อย up เลยชึบสเก็ตบอร์ดเปลี่ยนไปนะฮะเท่ขึ้นนะฮะซึ่งร่างนี้ยังไม่มีแบบลายลวดลายอะไรมากมายนะเป็น simple simple นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย ฮะบวก damage มา เจ็ดพันห้าร้อยท่านผู้ชมแล้วก็บวกระยะมาฮะเอ่อมาสามเนาะโอ้โหระยะบวกขี้เหนียวมาก <laughs> อ่ะ up ชึบโอเคสเก็ตบอร์ดเริ่มหรูฮะสเก็ตบอร์ดเริ่มมาแล้วครับ <laughs> ซึ่งอีกคุณนิวาเนี่ยมีป้องกันหนึ่งนะแต่ว่าคนนี้มีห้าเลยขั้นต่อไปนะขั้นสุดท้ายนะฮะ สองพัน บาทนะฮะบวก damage มา หมื่น นะฮะแล้วก็บวกระยะมาอีกนิดนึงนะครับขี้เหนียวมาก <laughs> อ่ะ up ชึบ โอ้โหน่ารักมากชอบมากครับสีชมพูนี่คือสวยนะโอ้มันเป็นแบบนีออนด้วยฮะสวยมากพี่ผมขอได้ไหม <laughs> ผมขอแทนได้ไหมโอ้โหสวยสวยสวยอ่ะคุณภูประมาณนี้ฮะสเก็ตบอร์ดนี่คือเฟี้ยวกว่าเพื่อนเลยมาคนต่อไปฮะคุณอีวานครับ <laughs> มาเลยครับ ขั้นต่อไปนะฮะ บวก damage มา แปดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า <laughs> ทำไมต้องจุดห้าด้วย บวกระยะมาห้าท่านผู้ชมแล้วก็ตีเร็วขึ้นสองเท่านะ โอ้นี่ดีนะฮะ อัพเลยเชฟ หนึ่งพันสามร้อย โอ้ รู้สึกมีสองวง มีการโจมตีแบบอ๋อไม่ไม่มีครับ แล้ววงที่สองคืออะไรแป๊บหนึ่งนะอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะวงที่สองอาจจะเป็นวงของการสร้างไอ้นี้ก็ได้นะฮะขั้นต่อไปนะฮะ สี่พัน นะฮะบวก damage มาอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสองจุดห้า <laughs> ทำไมต้องแบบโอ้โหจุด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 เต็มไปหมดบวกระยะมาสองน้อยมากนะแล้วก็ตีเร็วขึ้นนิดหนึ่งฮะอ่ะอัพเลยเชฟ มาแล้วครับ <laughs> คุณอีวันบอกว่าเออ Robux อย่างเดียวมันไม่ใช่ทางออกครับ <laughs> ผมซื้อค้อนมาแล้วครับพร้อมตีนั่นไงตีจริงด้วยโอ้โห damage เท่าไหร่ยังไม่รู้นะฮะอ่ะขั้นต่อไปนะฮะบวก damage อีก สองพันหกร้อย นะฮะบวกระยะมาสามแล้วก็ใช้เงิน หกพัน บาทนะอัพเลยเชิบเออผมทำนี่แล้วครับ <laughs> Robux บวก ห้าหมื่น สองพัน หนึ่งหมื่น สองหมื่น ห้าหมื่นเลยครับนี่แหละขั้นสูงสุด <laughs> โอ้โหขั้นต่อไปนี่ยังมีอีกเหรอแล้วเขาจะไปสู่ที่ไหนเนี่ยมา แปดพัน บวก damage มี สามพันหกร้อย นะฮะบวกระยะมาห้าอัพชึบ หนึ่งแสนครับ <laughs> หนึ่งแสนแล้วครับโอ้ยังไม่หมดอีก ห้าพันหกร้อย กลายเป็นเอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บวกระยะมาอีกห้าท่านผู้ชมระยะก็ถือว่ากว้างนะแล้วก็จะเป็นเท่าไหร่อัพเลย โอ้ Robux สองแสนอ่า <laughs> ใครจะผ่านได้ครับเนี่ย <laughs> อ่ะร่างเต็มประมาณนี้มีค้อนมันครับไม่ไม่ทนและสุดจะทนคนอย่างเธอแล้วก็โอ้โห Robux สองแสนอ่ะโอเคท่านผู้ชม wave ที่สามสิบเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะว่าสองตัวนี้เนี่ยเขาจะผ่าน Nightmare ได้หรือเปล่านะผมจะไม่วางเพิ่มเติมนะครับอ่ะ <laughs> โทษที ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> โอ้รู้สึกว่าการตีเขา slow ด้วยนะการตีวงในเขาเนี่ยอ้าวสีขาวนี่เป็นการตีวงในเหรอแล้วระเบิดเป็นไงบ้างระเบิด Robux ก็คือหายไปเลยเหรอคือยังเห็นไม่ค่อยชัดนี่ครับวงข้างนอกเนี่ยเป็นการโจมตีนะเป็นโจมตีด้วยค้อนซึ่งแรงมากนะตัวนี้เป็นแสนแปดหมื่นนะตีโดยระเบิดโอ้นี่ครับระเบิด splash นะ คือคนที่โดนชนเนี่ยระเบิดเลยนะแบบระเบิดหมดเลยนะฮะถ้ามาเยอะๆเนี่ยแล้วตีจากวงข้างนอกนี่ slow ด้วยนะโอ้ slow หนักมากฮะโอเคประมาณนี้ส่วนวงข้างในนะฮะเป็นการปล่อย Robux นะฮะวงสีเหลืองส่วนวงข้างในข้างในหนึ่งนะฮะสีขาวนี้เป็นการวงแห่งการผลิตนะว่าผลิตได้เพียงแค่นี้นะฮะอ่ะประมาณนี้นะฮะ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณอีวาน <laughs> คุณอีวานครับมันเกิดอะไรขึ้นครับไม่รอดครับเอ่อได้แม่อือหือเจ้ากิจวิ่งโอ้โห <laughs> ทะลุทุกอย่างเลยไงมาแล้วครับใจแอนสมูทโอ้โหวางขนาดวางเยอะขนาดนี้ก็ยังเกือบจะไม่ไหวฮะแต่ว่าได้อยู่เนาะโอเคชิลโอเคได้อยู่ครับอืมถือว่าเก่งฮะ